ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบเดี๋ยวคลิปนี้ ป.ปลาพา FC มาดูเหรียญในกล่องดูเหรียญในกล่องท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ส่งมาจากกรุงเทพมหานครนะ เขตวัฒนาใช่ไหมเอ่ยใช่ฮะท่านผู้ชมฮะ เขตวัฒนาท่านผู้ชมฮะส่งเหรียญมาถึงช่องของป.ปลาเนาะเดี๋ยวป.ปลาพูดจากันไปทักทายกันไปท่านผู้ชมฮะเนาะสายตาท่านผู้ชมก็คอยสอดส่องมองดูเหรียญในกล่องนะว่าเหรียญที่นักสะสมแต่ละท่านส่งมาเนี่ย เป็นเหรียญแบบไหนที่ขายได้ในช่องของป.ปลาเนาะเป็นเหรียญแบบไหนที่วงการนักสะสมเขาให้การยอมรับนิยมเล่นหาในวงการนักสะสมท่านผู้ชมฮะนะก็ให้สังเกตดูหรือใครที่ไม่ชอบซื้อไม่ชอบขายเหรียญแต่ชอบดูเพื่อความบันเทิงนะเหมือนเราดูทีวีช่องหนึ่งอะไรประมาณนั้นก็ป.ปลาก็ ยินดีท่านผู้ชมฮะยินดี เรามาเปิดดูกล่องนี้กันท่านผู้ชมว่ามีเหรียญอะไรไม่มีอะไรเลยเนาะจบละในกล่องโอเคไหมวางไว้ตรงนี้ก่อนชืบ อันนี้ก็เป็นใบรายการของเขา หมายเลขบัญชีธนาคารด้วยป.ปลาเก็บไว้ปุ๊บที่เหลือเป็นหน้าที่ของแอดมินเข้าไปท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาใส่ถุงมือให้จะติดเทปกาวเดี๋ยวป.ปลาขอยังไงเอ่ยมีเหรียญตรงนี้นะป.ปลาปาดตรงนี้เลยเนาะป.ปลาจะไปเร็วนิดนึงท่านผู้ชมฮะนะ เหรียญที่ป.ปลาเปิดมาทุกกล่องทุกห่อท่านผู้ชมฮะเหรียญไหนที่เป็นเหรียญที่บังเอิญนักสะสมเขาขอติดมาตรงนั้นนะไม่ต้องคำนึงเลยฮะเดี๋ยวป.ปลาจะบอกหากป.ปลาไม่ลืมนะหากป.ปลาไม่ลืมท่านผู้ชมฮะบางครั้งก็ป.ปลาก็ลืมเหมือนกันเนาะ ฮึบ บางครั้งก็มีเหรียญติดมาด้วยเหรียญติดก็หมายความว่าเหรียญที่นักสะสมยังไม่นิยมเล่นหาไงท่านผู้ชมนะฮะนะอาจจะ ขายกันได้ปะปลายหรืออาจจะขายไม่ได้เลยประมาณนั้นเอาละท่านผู้ชมครับชุดนี้เราน่าจะมาเจอเหรียญ ที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเนาะเดี๋ยวเราดูกันเลยดูเทออกก่อนท่านผู้ชมฮะเนาะเทออกก่อนเลยอ่ะปื๊ด ที่แน่ๆเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญตรงเนี้ย เป็นเหรียญที่ช่องป.ปลารับซื้อทั้งหมดเท่าที่ป.ปลาดูโอเคไหมหรือยังไงมาดูกันท่านผู้ชมฮะอ๋อตรงนี้เหรียญแบบนี้ยังไม่ใช่ท่านผู้ชมฮะนะ <laughs> ยังไม่ใช่ท่านผู้ชมฮะตรงนี้ก็เป็นเหรียญอะไรเอ่ยเดี๋ยวป.ปลาดูนิดนึงป.ปลาใส่ถุงมือท่านผู้ชมป.ปลาจะเปิดยากนิดนึงนะโอเคเนาะปื๊ดใส่ไว้เก็บถุงไว้ท่านผู้ชมฮะ ใส่ถุงไว้เก็บไว้ ฮึบ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างเราเริ่มต้นกันจากเหรียญนี้ก่อนเนาะเป็นเหรียญที่อ๋อเดี๋ยวป.ปลา แอดมินเขาส่งข่าวมาคร่าวๆอยู่ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเนาะ วางไว้ก่อนเป็นเหรียญที่ป.ปลายัง ไม่เป็นทางการที่เป็นทางการก็จะเป็นเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ เนี่ยเหรียญกล้วยไม้ ใช่จริงๆด้วยท่านผู้ชมฮะ10 บาทที่ระลึก10 บาทนิกเกิลขนาดใหญ่ท่านผู้ชมฮะนะ งานปีกล้วยไม้อาเซียนครั้งที่6เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรท่านผู้ชมฮะนะได้รับความนิยมผลิตแค่ 200,000 เหรียญเองท่านผู้ชมฮะนะปะปาว่าใครอยากได้เนี่ยราคา ปะปาบอกเนี่ย300ถึง400 บาทเนี่ย300 กว่าบาทถึง400 บาทถ้าใครไม่รับตอนนี้ท่านผู้ชมฮะนะถ้าหากเศรษฐกิจดีๆเนี่ยเดี๋ยวราคาเขาอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้อันนี้แค่ปะปาคำนวณเฉยๆหรืออาจจะอยู่แค่400 308 400อยู่ประมาณนี้ก็ได้ 200,000 เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมอะระดับไม่ถึง1,000 บาทเนี่ยปะปาว่าไม่แพงนะถ้าหากว่าเป็นเหรียญองค์ค่อนข้างจะสภาพผิวสวยอย่างนี้เดี๋ยวให้ปะปาแอดมินเขาจัดการเรื่องสภาพผิวเองปะปาไม่พูดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวแอดมินเขาไปคุยเองเขาเป็นคนรับงานนะปะปาจะยังไม่พูดตรงนี้อันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่6ท่านผู้ชมฮะนะช้าง3เสียนรัชกาลที่6เนี่ยเนาะเราได้มากัน2เหรียญเป็นปี62ท่านผู้ชมฮะ62นี่ปะปาก็ยังคิดว่าหาง่ายกว่าปีอื่นๆนะท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ นะ ปี636อะไรประมาณนั้น58 59 61อะไรประมาณนี้ยังหายากกว่าปะปาไม่เข้าใจตรงนี้ปี6เขาน่าจะผลิตออกมาเยอะมั้งแต่จำนวนการผลิตก็ไม่ชัดเจน ดูเหรียญกันต่อท่านผู้ชมดูเหรียญอะไรต่อ มาตอนนี้เรามาดูเหรียญ ตอนนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญเสี้ยวท่านผู้ชมฮะเหรียญเสี้ยว เหรียญเสี้ยวเป็นเหรียญชุดซีกเสี้ยว อัดโสรสเนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะเหรียญของรัชกาลที่5เป็นเหรียญปลีกย่อยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญปลีกย่อยโอเคไหมเนี่ยอ่ะอันนี้เราได้มามีทั้งตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์อ่ะนะตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์ด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแบบนี้ด้านหน้าเป็นตาจอปลอท่านผู้ชมฮะประจำรัชกาลที่5แล้วก็เป็นช่อชัยพฤกษ์กลางเหรียญก็มีตัวหนังสือภาษาไทยบอกเสี้ยวสี่อันเฟืองโอเคไหมตรงนี้ก็เป็น เลขไทยท่านผู้ชมฮะอ่ะเป็นรศอะไรเอ่ย1244โอเคไหมอ่ะแล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมฮะขนาดเท่ากันนั่นแหละก็เป็นเหรียญเสี้ยวเช่นเดียวกันนะด้านหน้าเป็นตาพระบรมรูปพระสยามเทวาด้านหลังท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะก็ถ้าดูกันจริงแล้วถือว่า ก็สภาพผิวก็ถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆตอนนี้เหมือนปาปาได้เคยมานี่ก็โอเคอยู่ท่านผู้ชมนะฮะเนาะ ก็ที่จริงก็สภาพผิวก็นะทั้งขอบทั้งอะไรก็ไม่ถือว่าเละเทะใหญ่ใช้ได้อยู่ท่านผู้ชมนะฮะอ่ะเนาะปาปาแนะนำให้สะสมกันหรือใครที่มีแบ่งปันก็แบ่งปันมาช่องของปาปาเอ้านี่อีกเหรียญหนึ่งเห็นไหมท่านผู้ชมฮะเราได้ชนิดเสี้ยวมา4เหรียญแล้วก็ อันนี้เป็นราคาอัดท่านผู้ชมฮะ1อัดเห็นไหมฮะตาพระสยามเทวาด้านหน้าเป็นตาพระบรมรูป อ่ะด้านหลังเป็นตาพระสยามเทวาโอเคเนาะแล้วอีกเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญโสรส1โสรสท่านผู้ชมฮะเป็น1โสรสโอเคไหมฮะมีหลายคนหลายท่านขอแบ่งปันในช่องของปาปามาช่วงนี้เป็นช่วงนำเข้าแต่ว่าเดี๋ยวปาปาจะ ปล่อยแบ่งปันไปสัก ชุดหนึ่งท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวคอยติดตาม EP ปาปานะฮะนะเดี๋ยวปาปาจะมาจัดท่านผู้ชมฮะเนาะโอเคไหม วันนี้เรามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะขอบคุณเจ้าของเหรียญมากนะนี่ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ช่องของปาปานั้นรับซื้อวันนี้เราได้มาเหรียญโบราณเลยเนาะแล้วก็เหรียญที่ระลึกเหรียญหนึ่งนะแล้วก็เหรียญนี้เดี๋ยวให้แอดมินเคลียร์ปาปายังลงไม่ถึงเลยปาปายังไม่ได้ลงเหรียญนี้เลยท่านผู้ชมฮะนะพูดถึงทางด้านราคาแล้วก็ข้อมูลหลายๆอย่างโอเคเนาะเดี๋ยวก็คุยกับแอดมินเอาละกันโอเคไหมช่องของปาปาไม่พอจะยากก็ไม่ยากฮะแล้วก็ราคาเหรียญแล้วก็คุยกับแอดมินด้วยเลยด้วยอ่ะโอเคเนาะขอบคุณเจ้าของเหรียญแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของปาปารับซื้อเหรียญแบบไหนเหรียญอะไรท่านผู้ชมฮะหมั่นติดตามช่องของปาปาบ้างนะถ้าหากต้องการขายเหรียญเพราะช่องของปาปานั้นก็ รับซื้อเหรียญหลายชนิดราคาจะได้ไม่ผิดหวังท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะคลิปนี้ผมปาปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ